ไรชีวิตที่ไร เธอ ไม่อาจจะดึงจะยื้อเวลาย้อนให้เธอกลับมา
เพื่อน stream แล้วเพื่อน
คงจะเป็นไปไม่ได้ ว่าแยกไม่ขึ้นเลย ขึ้นละ จะเหนียวจะรั้งไปเพื่ออะไรเมื่อคนจะไปก็ต้องไป ไม่มีทาง อยากขออย่าเพิ่งทิ้งฉันไปได้ไหม มันยังไม่พร้อม ที่จะเสียใจเปิดเพลงอัพ เวลเราต้องมีการเปิดเพลง
ได้ ได้เพื่อน
โอ้ยแช่สิเนี่ยมันเย็นเนี่ย เรากินไม่ได้
ฟุกฟาร์มเวลอีกแล้วเหรอไปดูไอ้ฟุกก่อน
กินน้ำเย็นแล้วมันก็พอกินแล้วแม่งหัวเย็นจัด
เพื่อนเดี๋ยวกูซื้อแบล็กเล็กให้มึง แบล็กเล็กจะฟาร์มดี แต่มึงต้องเป็นสายสเตรน แต่มึงต้องอีโวมันขาไฟด้วยจะดีมาก แต่กูไม่มีหินไฟต้องออนเซิร์ฟก่อน
เอาไปหาอะไรอร่อยๆกินก่อนนะ
7
หัวเธอนี่โห
8ก็เกิด18
มันหนาจัดอะ มันยาวอะไม่ใช่
8 8
ยาวแล้วเกลียด
ไม่เตรียมหัวใจได้โปรดเธอนะ
พลังเทพบิวแม่งขายดิบขายดีจังวะ
อะไรวะ จะไปเติมเกมพาร์ทแกนพีท
เฮ้ย
กูก็เอาไปขาย
เกมพาร์ทอะไรวะ
พาร์ทหาผล
เกมพาร์ทหาผล กูมีเดลฟุตโนติฟายอยู่600กว่านาทีอะเพื่อน หาได้หลายผลอยู่ แต่มันออนนานเกิน มึงจะเล่นแกนพีชปะล่ะ
พักเล่น
ถ้ามีเซิร์ฟวีกูก็ออนได้เพราะว่า กูมีที่แจ้งเตือนผลปีศาจ
วีนี่ไง
กูขี้เกียจออน โว้วโว้วโว้ว
เพลงน่ะ
ฮะ
เพลงน่ะ
ยัง เปิดเสียงเกมยังไม่เปิดเลย เฮ้ย เพลงก่อน เพลงอะไรดีอะ
เบาๆก็ได้
เพลงอะไรดีอะเพื่อน
ได้เลย โอ้ยเฮียจอสั่นแล้วกูตาลายว่ะ
แป๊บนึงกู ฟาร์มเงินแป๊บ
สั่นทำให้กูตาลาย
ถ้ามีแจ้งเตือนลิขสิทธิ์มาไม่ต้องแปลกใจ ไม่ออยมึงตีแล้วมึง drop ว่าทำไมกูไม่ได้ลูกแก้วบ้างเลย
เพิ่มเสียงเพลงสักนิดดิ เสียงเกมมึงก็เบาหน่อยก็ได้
เบาสุดละถ้าเบากว่านี้ก็ปิดละ
เกมอะนะ
เออ
ไอ้นี่ดิไอ้ตรง volume ข้างล่างอะ
เอารูปข้างล่างไหน
Open Volume Mixer อะ
ในไหนใน Roblox อะ
เออ
แป๊บนึง
ไม่ในคอมอะใน ของ Windows เองอะ
แป๊บแป๊บ
ไม่ได้รู้เป็นอะไรกันเลย
เบาละ
รู้ไหมเวลาที่เธอ
โอ้กูตายอีกแล้ว
กับใคร ไม่ค่อยชอบใจเท่าไรหรอกแต่ฉันก็แค่ เพื่อนเธอ ทำได้ก็
เพื่อนยังไม่เปลี่ยนตัวฟาร์มอีกเหรอ
แค่มอง
ยัง
แม้ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ อยากบอกให้รู้ เท่าไร แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอม
อ่า
ล้างเท้าจะรีละ
เมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ
เป็นรอน
แต่หัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป
ใครวะ มึง
ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้
ราคาจะเลยแล้ว
หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์
ไอ้ฟุกไอ้นี่บอกให้แอดมันเข้าเซิร์ฟวีหน่อย เอาไอดีคือสิเขาแอดเข้ามันเซิร์ฟวีดิ ไม่มึงก็ก๊อปลิงก์แล้วก็ไอ้นี่เลย แปะไว้ใน Discord อะ
ไม่ต้องออก ดีเพื่อน
อะไรนะฟุก
ดีเฉยๆดีนี่ไง
อันนี้มาแล้วอ่ะ คารียังวะยัง
ส่งไปแล้วลิงก์เซิร์ฟ
เฮ้ยโฆษณา
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครใหม่ สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใส
ราคาไม่รีสักทีวะ
ดี ขาดไม่เธอ แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้
เข้ามาดิ
อะไรนะ
ไม่มีใครไหน
เข้ามา
สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป
เสียงเหี้ยฟุกแม่งเบาว่ะ
เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใสดี
AI
ฟุกมึงซื้อเซิร์ฟวีเกมเนี่ย
เฮ้ยร้านรีแล้ว
ดูสิ
อันนี้ร้านค้ารีแล้วนี้
ร้านค้าอะไรวะ
ร้านค้าในโปรเจกต์แก้วอ่ะเข้ามาช่วยกูเลยหาเลย
ได้กี่ลูกอ่ะ
ยังไม่ได้สักลูกเพิ่งจะเข้ามาฟาร์ม อ้อยปิดทีวีหน่อยดิ อ๋อเล่นบ้านนี้เล่นอยู่
อะไรให้กูเล่นคอมอ่ะนะ
ไม่หมายถึงให้เล่นในโทรศัพท์อะ
ไม่อะกูโทรศัพท์กูไม่มีพลังการ์ดกูจะเล่นกูเล่นอะไรเล่นไอดีกูไปไม่ได้
ไม่ต้องเลิกไม่ต้องมีเขา
สับกระสับกระส่าย บอกมาดิถ้าเจอผลแล้ว
เฮ้ยกูเจอผล
เออ
ผลอะไร
ไงไม่รู้เหลืองๆเหมือนทุเรียนเลย
ไอ้เหี้ยนี้มึงอ๋อไอ้นี้มันยังเล่นไม่เป็นเหรอ
ไม่รู้ มึงเล่นเป็นมันยังไม่รู้ ระบบอ่ะ
เฮ้ยนี่ใช้พลังไฟละ
ทำไมไม่เอา
อันนี้มึงต้องเก็บพลังไฟเก็บพลังให้มันเป็นระดับอันนี้ให้หมด
ทำไมไม่
ให้เป็นคลาสแดงอ่ะ
ทำไมไม่ซื้อดาบให้มันใช้อ่ะ
คือดาบ
ผลแดงๆนี่คือผลอะไรอ่ะ
ผลมันเป็นผลกากเพื่อนที่ drop ตลอด
อ๋อ
แต่มึงต้องเลยเรื่อยๆกินผลนั้นเรื่อยๆจนกว่ามึงจะได้ผล
อันนี้มึงเล่นสายผลหรือสายอะไรวะ
จนกว่ามึงจะได้พลังไฟ
เพื่อนกัน
ที่ได้พาร์ทเนี่ย
มึงต้องได้อันที่เป็น blaster อะที่มันเป็นสีแดง คาร์ดอะ
โอเค
แล้วมึงก็ฟาร์มเร็ว เฮ้ยฟุกมึงยังไม่เปลี่ยนที่ฟาร์มอีกเหรอเปลี่ยนที่ฟาร์มไปแล้วมั้งไม่เท่าไหร่แล้วนะ
ให้กูไปฟาร์มไหนอ่ะ
เนี่ยก็เดินมาตรงเนี้ย
แต่กูตีเอาเสร็จแล้วกูข้ามไปนี่เลยเดี๋ยว
มันไม่หาดีวะ
ตีไม่เข้าเลยเฮีย
เขา แต่กูไม่อยากจะให้แบ็คลิสฟุกอะไรเพราะว่าถ้าเกิดให้มาเล่นสายเวทต่อไปมันจะคุ้มกว่า ถ้าเกิดมาเล่นสาย strength แล้ว มันเปลี่ยนของไม่ได้
ของมันบวกสายสเต็งคุ้มปะล่ะ
ของกูยัดสายเวทหมดเลย
แล้วพูดก่อนนะ
เออ
ก็เล่นเวทไปเลย
ผลกูละมันก็ฟาร์มไม่เร็วอีก
กูมีกุระเหลือนี่ผล
อันนี้ไปไหนวะ
อันนี้เอากุระเปล่า
เหี้ยกดผิด
กุระเหลือไม่ใช่ แล้วจะเข้าเซฟกันตอนกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้ หรือว่าเราจะไปเล่นแกลนพีทอะเพื่อน ฟุกมึงอยากเล่นแกลนพีทไหม
อ่า ทุกเกมอ่ะ
เกมนี้ต่อไปแล้วกัน ไอแบบอินาซึมะเราเล่นได้ยังวะเพื่อน
บอกไอ้เหี้ยชนะทำไม
มันไม่ยอมอนุมัติเข้ากลุ่ม
สวัสดีครับทุกท่านมองตรงไปจะเห็นดวงดาวนับตลอดวันในที่นี้ใกล้จะเข้าหน้าหนาว
ดราก้อนบอลไม่ drop เลยสักลูก มีแบบอะไรเล่นบ้างวะ
ทรงฉันอาจไม่สวยเหมือนคนหนึ่ง
โอ้โหทำไมอนิเมะมาเนี่ยคนมาเล่นเยอะจังเลย มันมีอะไรวะอนิเมะมาเนี่ยตอนเนี้ย
ก็เล่นกันเรื่อย
ไม่มีเหี้ยเลย ลงไปได้ละ เฮ้ย
มีสุ่มตัว
ปกติอะเหมือนลงดันธรรมดา
กูมีโบลี่กับไอ้นี่มาดาระ
เอากูอยากได้โบลี่อ่ะ
กูมีโบลี่เหมือนกัน
กูจะไปทำบั๊ก หาเพชร
มันมีบั๊กหาเพชรด้วย
มาดาระ
ครั้งบางทีก็มีครั้งที่บางทีตอนที่ฉันกำลังดีถึงเธอหายไปทันที
เออมันมีบั๊กไอ้มันมีบั๊กเล่นเพชรด้วย
จะพังแต่เธอทิ้งกันแข่งขันสิปิเลนเป็นประจำมันเพีย
เล่น1 ชั่วโมงได้1,000เพชรชั่วโมง
เหรอ ชั่วโมงเดียวได้เป็นพันเพชรเลยอ่ะ อ๋อรู้วิธีอ่ะ ทำไง
ใช้โบลี่ใช้นารูโตะอะ
ต้องใช้นารูโตะด้วยอ่ะ
ใช้โบลี่มันใช้แค่ตัวเดียวใช้โบลี่ไม่ก็นารูโตะตัวเดียวที่มันเป็นตอนที่มันใช้ skill เป็นแอนิเมชันอะ ทำท่าเป็นแอนิเมชันอะอันนั้นอะใช้ได้
แล้วมันจะได้เพชรอ่ะ
ฮะ
แล้วมันได้เพชรหรือว่าอะไร
มันเอาไปใช้ bug เอา bug อันนั้นไปใช้สู้ ด่านมันยากมันก็เลยต้องใช้ bug
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไอ้ตรงใต้ชื่ออะใต้ชื่อของกูอะมันเป็นสีแดงอันนี้คือคลาสแดงแล้วใช่ไหม
ฮะ ไม่ใช่คาร์ดแดงมึงต้องดูอาวุธมึง
อ๋อดูอาวุธ
ดูสแตทอะ
โอเค
ฮีโร่มาเนี่ยมีกี่แมปมันมีกี่ด่านแล้ววะ
น่าจะอยู่ประมาณ สี่ด่านนะเอ้ยห้า หรือ 10
แล้วมันมีอัปเดตอื่นไหม
ยัง
เข้าไปส่องกันดีกว่า
หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแหวกว่าย
เดียวดาย
รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยเสียเกินกว่าจะบรรยายได้รัก
เฮ้ยมีแอตตามาให้สุ่ม มีโค้ดปะ
ไม่มี
เธอ
นี่
คนดี
ลอง
โค้ดอะ
ก็รู้
ลองดู
กูไปลองมาแล้ว
อย่างนี้
มันมีก็จริงแต่แบบใส่ไม่ได้
สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปาราลา ปาปารา
เฮ้ยได้เหรอ
700กว่าเพชร
ใช่เหรอ
โอ้โห1,200เพชร
ไม่ใช่
เพื่อนเอ้ย
การันตีนะ
เฮ้ยเก่งแล้วว่ะ
โอ้เพื่อนเอ้ย
การันตีแล้ววะ
อาร์มขาดไปตัวหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนเราเล่นไอ้นี่กันดีกว่าฮีโร่มาเนี่ย
เฮ้ยส่งคนมาดี มันได้แค่3 คนแรกมั้งเฮ้ยใส่ได้ป่ะ
โอ้โห1,999 999 9เพชร จัดดีเฮียเราอะไรอะ แอสซ่ามาดิ
ฮีโร่หรืออนิเมะ
ไมฮีโร่มันเนี่ยฮีโร่มันเนี่ยเอ้ยอนิเมะมันเนี่ย
โอเคมามามา
ที่น้ำเสียงไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย
อาร์มส่งคนมาหน่อยดิ
เออเอา สบายสบาย
เป็นหลักเป็นแหล่ง
อัดคลิปรีวิวแบบนี้กันดีกว่าเพื่อน
เขารีวิวกันเป็นตู้บ้านตู้เมืองไอ้เวน
ก็เลยไม่ทำไงโอ้โหเกลือจัดอะไว้ ต้อง45ถึงจะได้อะ เสียงอะไรวะ
อ่อยมีเวลาเนิ่นนาน
เวลาส่งคนมาคนที่ใส่ได้ ฟังแล้วสบายในสตรีม
แต่มันแจกเพชรมาการันตีพอดีเลยเฮีย
ไอ้ฟุกมึงเอาแอสซ่ามาโชว์ดิ